บรรยากาศตอนเช้า เร็วๆ เพื่อน ไปโรงเรียนครับ บรรยากาศยามเช้าประเทศเนเธอร์แลนด์พี่น้องเอ้ย อากาศติดลบเย็นกับเย็นหนาวกับหนาว หน้าที่แม่ไปส่งลูกไปโรงเรียนก็จะไปเฮ็ดงาน ปกติชีวิตประจำวัน <laughs> พูนซีบอน ไปยังไวเลย เด็กหน่อยจะเป็นขยันอั่นไปโรงเรียนคักหนาวกัน โอ้หนาวกับบ่เว้น พูนเขาเจ้าปั่นจักรยานไปส่งลูก เจ็ดโมงเช้าพี่น้อง พูน บรรยากาศคงจะมีแดด แฟนหน้าบ่ได้ใส่ถุงมือ ว้าบรรยากาศยามเช้า ทั้งเย็นทั้งหนาว ไปแล้วค่ะเธอแฟนอะ หนาวแห้งแล้ว กางเกงก็เป็นใส่อันไอ้ บางคัก มื้อนี้ออกกำลังกายเด็กหน่อยโรงเรียนพาละ
Hoi thuis.
พูน ผ่าไฟแดง
Hoi.
ฮายฟาดา ฮาย
Nou, zeg hè. Oh.
ปุ่นโบกบายมือหมู รอถาไฟแดง คานกินเลน
Weet jij?
คานชาแนล
Ik
Simon
Mama, deze kan ik sneller.
เน่แค่นิด คนเวียงพี่น้อง โอ้ขามไฟแดงมากอ่ะ คนละเดินอีกแค่กันเจ็ดนาทีก็จะถึงโรงเรียน
Nee.
ตุน ไปละ ฉันหน้าหนาว <laughs> ตาเลียตัวเถอะ เกาะหนาว หุ้มผาวแพ่น่ะ <laughs> เวลเด็กเกินให้นิด อากาศหนาวพี่น้องมันติดลบมัน เย็นขึ้นสมอง เย็นเย็นแซ่สมอง มันหนาวโหด พูน ผู้ใดตื่นเช้าไปไหนส่งลูกส่งเต้าแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ฝรั่ง ตื่นตั้งแต่เช้าขยันขยันกัน พูนเด็กหน่อย มือสะทบสะเทือนก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> วักเตอร์มามา ใครนี่ยังอ่ะ อะไรแล้วเขาเถอะวักเทเฟิน รอทาคาม เขาเจ้าไปส่ง จักเฮ็ดอีหยังหนาวด้วยนี่
Ah, dat
โอเคค่ะ วักเติน
kan toch hier komen. Huh? Dat voor? Ja.
อันตการซีมอน <laughs> ถึงแล้วแหละ คานคานคานไปนะ ถึงโรงเรียนซีมอนแล้ว ผ่านโรงเรียนซีมอนตึกใหญ่ๆติดตั้งทะเลนั่น ดรซีมอน ถึงโรงเรียนซีมอนละ โรงเรียนซีมอนเป็นหน้าห้างกัน ไอ้บ่หลายดอก
Nog nu niet.
บอกเซเฟน
Hoi Elliot. Elliot. Oh.
บอกโอเคค่ะ
I
โรงเรียน
Oh, wait.
คนหลายค่ะ เดซไฟนาซิมอน สลัดซิมอน เย่พอกินเลย ซิมอนก็ ลีลาหัก
Sion, dit is echt klein fiets.
เร็วๆเข้าเถอะสายแล้ว
Het stinkt aan voor die
ดูดิกใบดา
Maar niet
Ja, ได้
Drie auto's.
โอเคค่ะ ไปสิบัดลบเซอร์ซ่าก็มู นั่นใกล้กันมามา เสียงกระดิ่งแล้ว ไปโรงเรียนสาย
Uh, mama, kijk, ik heb de tunnel.
เออข้าจะฝอย
Ja, wij hebben nu een tunnel. Wat is maken? Een nieuwe grote
เสียงกระดิ่งเหรอสิอยู่ห้องเรียนน่ะ
tunnel.
เข้าไปแล้วเข้าห้องเรียนแล้ว ซิมอน เขานั่งเรียนแล้วมาส่ง
Nee? Uh, ja. Dit
อันนี้ก็ไปส่งแฟนหน้าต่อ คนละโรงเรียน โอ้บรรยากาศ พระเจ้ากับปั้นไปส่งลูกคือกัน หน้าที่พ่อแม่อยู่ต่างแดน
Achter jou als je maar niet.
ไปคัน พูนไปพุ่นแล้ว ใกล้ถึงโรงเรียนแฟนาแล้ว หนาวคักเย็นมือจะจ่อยแฟนาวักเติ้ล รถกระหลายซะเหลือเกิน วักเติ้ลแฟนา เอล่ะ วักเซเฟิน รถหลายหด
Ik mag helemaal niet praten.
<laughs> วักเติ้ล นกเมียเอ็น ที่เป็นหลายก็จะขามได้
Geen filmpjes maken.
โอเคทาน รถหลายก็จะขามได้ อะดินั่นน่ะ ดุย ไปแล้ว โรงเรียน โรงเรียนลูก พี่น้องบรรยากาศพระเจ้าส่งลูกไปโรงเรียน ไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง บ๊ายบาย